สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาว่าไหล่งุ้มนะคะ หรือว่าไหล่ห่อมาด้านหน้าเนี่ยวันนี้กิ๊กมีท่าออกกำลังมาฝากกันนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะให้ทุกท่านนะคะยืนนะคะ เอาช่วงด้านหลังของเรานะคะ ก็คือตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเราเลยเนี่ยนะคะ พิงกำแพงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะค่อยๆหงายฝ่ามือขึ้นนะคะแล้วก็ค่อยๆนะคะ แขนตรงนะคะ ยกฝ่ามือขึ้น เอาไปแตะกำแพงให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ถ้าท่านใดเนี่ยไหล่ตึงมากไหล่งุ้มมาข้างหน้ามากเนี่ยไม่สามารถเอามือไปแตะกำแพงได้เนี่ยก็ให้รู้สึกตึงเพียงเล็กน้อยตรงช่วงบริเวณใต้วงแขนของเรานะคะ จากนั้นนะคะค่อยๆผ่อนกลับมาเพียงเล็กน้อยนะคะแล้วก็ค่อยๆเอามือเข้าไปแตะกำแพงใหม่นะคะ เราจะทำแบบนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ เราจะทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะ นับเป็นหนึ่งเซต เราจะทำอย่างน้อยสามเซตต่อวันค่ะ ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคระบบประสาทนะคะ อัมพาตครึ่งซีก พาร์กินสันนะคะ หรือว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆ ก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ comment ทางด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ